เซฮายสบายดี มื้อนี้เฮาก็สิมาเบิ่งเห็ดละโงกเอา Mea Loy Mea Loy กำลังเฮ็ดหยัง
อ้าวเบิ่งเห็ด Mea Loy ไปหาเห็ดมา <laughs> หาอยู่ตลาดสองโลโลสามสิบห้าพันเบิดเงินเจ็ดสิบพันได้เห็ดมานี่สิมาหนึ่งแน่แกงแน่ฮักสิบ่หนึ่งดอกมือเนี่ยสิเอาไว้หนึ่งบัดไม่เถาออกมานี่มีแต่สิแกงก่อน มาถ่ายใกล้ๆแม่ให้เพิ่นเบิ่งเห็ดนำนี่นี่โลสามสิบห้านี่สองโลนี่สามนี่
เลย เลย
กำลังล่าง
ไม่ใช่
นี่นี่เห็ดไข่ก็มีนี่เห็ดเป็นดอก
อืม
นี่แบบมนๆนี่แหละเพิ่นเอิ้นไข่ไข่ขาว
เฮ็ดมันออกไข่มาบ่
บ่มันมนเลยเขาเอิ้นไข่นี่ล้างก่อนนี่ล้างนี่ยากที่สุด
อันนี้คือตัวล่างแล้ว
เออล้างก็ยังบ่แล้วค่ะดอกยังสิล้างอีกน้ำหนึงอันนี้ล้างเอาขี้ดินล้างทำอิฐน้ำทำอิฐละล่าอะไรเพิ่นว่าสิแกงเห็ดให้กินเด้อมื้อนี้เด้อแกงเห็ดกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
ถ้าไข่
ก็สิดีแล้ว
นี่
เจ็บยังแน่ตอนนี้
เจ็บคอ
แน่เจ็บคอเป็นย้อนหยังเจ้าจังเจ็บคอเจ้าหูบ่
ห้องกากากอีพ่อเห็ดยังอยู่
เค็มแล้วก็เอาลงวัด
อีพ่อเห็ดยังอยู่
เฮ็ดสังสูงลูกชายปลาตะกี้โห
อีพ่ออยู่ซื่อๆแบบบ่เฮ็ดเวียกเลย
เออเจ้าบ่ล้างซอยนี่ก็เป็ดไก่ก็บ่ได้กินข้าวง่ายดอกโอ้
นี่สิจับไผ่เบิ่งเลยเด้อนี่ นี่คือเห็ด เห็ดหยังวะ
ละโงกลูก
เห็ดละโงกเนาะมันสิโค้งนี่แหละ
ลืมถ่ายตอนลงไปซื้อ
โอ้ย อีเมลบ่อยากถ่ายเองเนาะ
อ่า
นี่ใส่เห็ดไข่ล่างและเห็ดไข่ล่างเนี่ยเห็ดไข่จับไปกับเจ้าเบิ่งนี่แม่
นี่ใส่เห็ดไข่ฮะ
โดย
เอ้าก็แบบนี้เขาก็เอิ้นว่าไข่เบิดแหละนี่
โดยอีแม่ซอยในตอนหลังแล้วมันสิเป็นแนวใด
แม่นี่เพิ่นก็เอิ้นไข่เบิดเลย
น้ำสดๆเลย
ไข่เป็นมน
นี่คือเห็ดยังบ่ทันได้ล้าง
บ่ได้เฮ็ดไข่
นี่คือเห็ดล้างแล้วต่างกันแนวใดเด้อ
เห็นมนข่อยบ่เห็นเหลือง
ฮะ
อันนี้สีขาวเห็ดไข่
เอาไข่เหลืองไข่ขาว
เออแบบนี้แหละคือเห็ดไข่
ไข่เขาเอิ้นมนๆบ่ทันได้ออกมาแล้วเขาเอิ้นไข่
นี่เนาะ เลย
ไข่เป็ดหรือไข่ไก่นะ
ว่ายสีเหลืองกับไข่สีเหลืองกับไข่แดงหน่อยสีขาวกับไข่น่ะสับแพรแม่ไปใส่เลย
ใช่ค่ะ
ปุ๊บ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 
เออดูค่ะสวยเฮ้ยสวยเออเดี๋ยว
นี่สีเหลืองแบบนี้บัด
เว้ยโผดดำเลยนี่
บัดแกงแล้วเป็นสีอันขาว แต่มันก็อร่อยมาก
นี่ใส่นี่ใส่มันบ่เห็นนี่มันบ่เห็นนี่
คำคำละคำละดอกเลย
อ๋อ น่ารักเนาะเห็ดตัวนี้ เอาไว้ไว้บนนี้
อยู่บ้านธาตุอิงหังบ้านเฮานี่บ่มีดอกเห็ดอันละโงกมีแต่เห็ดปวก
เอาเอาล่างตัวนี้เนี่ยล่างตัวนี้
เห็ดนี่มันอยู่โคกไหน
เห็ดเออสมพอมันมีแต่เห็ดปวกเนาะบ้านเฮาเนาะ
อืมดงน่ะมัน
ดงแม่นบ่บ้านเฮานี่
เออดง
บ่ได้ลองไปหาเห็ดปวกเนาะเฮ้ย
เอานี่น้ำนี่สองหน่วยนี่
ถ่ายคลิป
โคกน่ะมันจะมีแต่ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้น้อยเป็นพุ่มเป็นป่าหกไปบ่ได้นี่บ่มี
อืม
เป็นป่าหญ้าเพ็กส่วนหลายนะ
อันนี้แม่ล่างเห็ดตัวนี้
เพิ่นว่าโคก
แบบได้หยาเผ็ด
หญ้าเพ็กก็คือกอไผ่น้อยนะ
อ่า
เพิ่นว่าโคก
ป่าที่ยังบ่มีก็บ่มี
อ้าวมันก็ต้องปาดแล้วมันบ่ปาดซะบ่เป็นลูกมนเลย
เออนั่งก่อน
ก็เป็นลูกมนกะแซ่
ไปวะ
มันก็มีได้ข่าวว่าไก่ลักบินออกดิสิลักไปเบิ่งอยู่ไก่ตัวใดนี่โอ้ยของนี่ฮะนะตัวนี้ฮะนะไก่ตัวนี้ฮะนะไก่กระจอกเอิร์กนี่นะจับเลยจับเลยเออเออโอ้ยสิได้อยู่บ่นะเล่นไปไกลเดี๋ยวเด้อเออเออเออตากล้องบ่เห็นยังเลยจ้าเดี๋ยวหยุดไว้ก่อนไอ้เบิร์บเห็นยังอยู่โอเคและไก่ตัวนั้นหันยังจับไม่ได้จักเถื่อเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเราไปก่อน
โอ้ย อันล่างแรก
นี่คือสองนาทีผ่านไปหลังจากไปจับไก่
สองไม่ข้อนี่มันเป็นสิบบ่จะไป
บ่เว้าไป
บ่เยอะอ้อมที่ล่างแล้วแกงเห็ดอันนี้
เบิ่งเห็ด
เฮ็ดอีแสงสิบ่ค้านล่างเฮ็ดเพาะเฮ็ดหยังก็ล่างยากเบิด
โอ้ ย
โอ้เห็ดเพาะบ่ได้ยาก
อีพอซ่าบ่เอาออกเลยดำปื้อปื้อ
อืมดำยาอยู่
เห็ดเพาะบ่ได้ยากเฮ้ยที่
มันดำนะ
เว้าค่อยๆ
ที่มันตู้ซักผ้า
ดำ
ก็ได้
ปั่นโลด
มันดำมากแม่
ลอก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 
พ่อเจ้ามันบ่มีดินเลยได้โลดว่ะคันแม่ล่างมันก็เฮ็ดขาวเบิดโลดแหละ
โลด โอ้ยบ่ได้พองาม
อ้าว
ก็แม่นั่นแหละสมอจะได้
เออ
ไปใส่ก็เว้าบ่
เมียขี้
อ้าวนี่
สมอจะได้เมียขี้ร้ายเจ้าล่างเฮ็ดขี้ร้าย
เออ ก็ยอมรับอยู่
อ้าวนี่
ค่อยได้ กะยากะยาวไปโลดพ่อเจ้าว่ามันบ่มีดินเลยได้โลดดำกะยามันคือแม่นี่แหละ
อ๋อเหรอ
มีแต่แต่ว่าใส่กันเฮ้ย
ลายสิค่ะ
เออ
ลายได้
เจ้าก็เลือกแท้เลือกว่าก็โอ้นี่ธรรมศาสตร์ล้วนๆนี่มันกินมันบ่ตาย
ยอ นอนบ่
อันนี้กันเลยเดี๋ยว
เออนอนบ่ตายก็แสดงว่า
เลย
เฮ็ดบ่เบื่อ
คือเฮ็ดตัวนี้พ่นน่ารัก
แต่สิมาถ่ายไปเฮ็ดตัวนั้นน่ารักตัวนี้น่ารักเจ้าก็หยุดไว้ตีหยุดแล้วไปสากว่าเป็นแม่แกล้งจังมาถ่าย
อันนี้ก็คือเกลือ
เออไปไปเก็บอันนั้นนะแม่ไป
เก็บอะไรครับ
เก็บผักไปเก็บผักสมโมงูไปยังมา
เดี๋ยวหน เดี๋ยวขอล้างมือก่อนโอ้ล้างมือตอนนี้กาเฮากะสิมาเก็บ
นี่ ใบสมโมงนี่ แกงใส่เห็ดนี่แซ่บ
อ๋อ
เห็นบ่มันมีในเฮือนเขาเองโลด
เพิ่นคายยุงเด้
ยุงบ่
ตดนำ
ตดอีก <laughs> โอ้ตากล้องตด <laughs> นี่ใบสมโมงนี่
โอเค โอเค เดี๋ยวไป
ใบมะขาม
นี่คือใบส้มโมในมือ Mea Loy ในสายแบให้กันเจ้าเบิงดู
อ้าวเมื่อกี้นี่เจ้าบ่ได้ถ่ายบ่ตอนแม่เก็บอ้าวตดแล้วบ่ถ่าย
บ่ ลูกท้าย
โอ้ถ่ายแม่
แต่ตอนอีแม่เดใบใส่ฮะ
คันมัน มันบ่พอแล้วแม่สิเอาใบมะขามใส่ไป
โอเค ไปกันเลย ตอนนี้กระบอนเฮามาเก็บกับมีกบกล้วย มีกบมอน มีกบหมากม่วงย่างไปเรื่อย
นี่อันนี้แหละเขาเอิ้นว่าใบสมโมง
ๆย่างไปจนฮอดที่เพาะเห็ด
แซ่บ
อ่าเกือบท้ายดาดๆเลยพี่น้องบ่ต้องเว้าถึงอีกเลย
อ๋อเหรอ
ตาซื่อๆบ่ต้องเว้าถึงอีก
นี่คือเห็ดที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาล เดี๋ยวมาถ่ายต้นแกงเนาะ
เนี่ยมาถ่ายแกงนี่
ยังเอาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อน
นี่ผ่าเฮ็ดแล้วเลยนี่ใส่ในหม้อนี่ต้นนี้สิแกงมื้อนี้อันนี้สิเอาไว้หนึ่งมื้ออื่นเช้ามันหลายเครื่องแกงกะมีข้าวเบื่อมะเผ็ดใส่เผ็ดสามหน่วยจังว่าสิเผ็ดโพดเผ็ดฮะไม่หยังเกาะ
ใส่อีกเลยบ่เผ็ดนะ
มันเผ็ดโพดเลยนะใส่ยังอีก
แม่นซะบ่
หรือว่าออกบ่สองหน่วยก็พอบ่เออสามก็สามเออแล้วก็ใส่เกลือตำบ่ให้มันใส่เกลือเพื่อบ่ให้มันเด้งหลายโอ้ข้าวเบื่ออย่าหลายโพดเนอะอย่าใส่ครึ่งหนึ่งช่วยเขาก่อนช่วยเขาฮ้อนๆกินกับแกงเห็ด
ใส่โลด ชีวิตประจำวันจะบ่ครับมาแล้วช่วยเขาเฮ็ดกินนะ
แต่ชีวิตข่อยนี่แหละข่อยก็ได้ถ่ายแต่ชีวิตประจำวันนี่แหล้วแล้วผัวบ่ได้พาไปเลาะไปหลินไส
ช่วงไวรัสโคโรนา
อืม
มันก็บ่ได้ไปใช้
บ่ได้ไปใช้ลูกก็บ่ได้ไปใช้อยู่แต่เฮือน
มีแต่เฮือนบัดตอนไปท่องเที่ยวสถานสารผู้ชมเบิ่งเด้อ
สิได้ไปอยู่บ่ท่องเที่ยวท่องเที่ยวเป็นอะไรบีบีเผ็ดบ่ลูกกินข้าวเบื่อกับบักพริก
ไปไปสวนน้ำมาแล้ว
<laughs> ซีม
บ่เผ็ดดอก
บ่เผ็ดดอก
ถ่ายลูก
เอาแล้วใส่ข้าว
จะถ่ายไข่
อากะอาบน้ำแล้วอยากเข้าก็ต้องเก็บหวีผมก่อนแม่ว่าหัวหยุ่งหลาย
ไปเป็นทอดแม่เป็ดอยากงาน
ไข่ไก่หรือไข่เป็ด
อยากงาน
ใส่เอามาเฮ็ดหยังอันนี้นะ
เอามาทอด
บ่บ่กินซะบ่แกงเห็ด
กินเป็นเล็กน้อยกินบ่ได้
เอาก็กินได้อยู่คันกินเผ็ดได้ก็กินแล้วแหล้วแม่ก็บ่ได้ใส่
แม่นซะบ่
กินบ่เป็น
หมกพริกหลาย ใส่สามหน่วยเลย ไปเอาหวีกับยางไปไว้เด้อ
กินไข่มันด้วย
เอาพอแหละ
มันพ่นมาแล้วมาเลย
ตำก่อน แล้วบีบน้ำมาให้แม่ในเด้อจอกหนึ่งแม่จะมาไว้ใส่แกงเห็ดนี่
โอ้เสียงบาดต่ำลาวสะเทือนเฮือน
โอ้ยแม่เฮือนของแท้
ที่ลึกแท้
เขาเอ่ยว่าของแท้เฮ้ยตึงทางน้อยหนึ่งเออป้าป้าไว้นี่น้ำป้าไว้นี่นะ
อ้าว ครับโดยมันมันมีไข่นะสอง
มาถ่ายเบิ่งเห็ดนี่เพิ่นเบิ่งเห็ดนี่เห็นบ่มีสีเหลืองสีหยังมีส่วนหลายเขาเลือกแต่ดอก้จูมเห็ดไข่ใส่น้ำน้อยเดียว้
เทนำ ตัวนี้เทนำ
ถ้ามันแข็งจะใส่อีก
หนึ่งจอกหนึ่งจอกนี่แหละ
เอามาบีบให้แม่มึงเบิ่งจอกเอาจอกมาบีบอีกแม่สิเอาใส่กับข้าวเบือบีบนี่
โอเค
บีบมาเผื่อว่า
เอาในเตาน้ำร้อนนี่ลูกมันยังมีอยู่
เจ้าน้ำห้อน
นะ
ดี
อ่ามีแต่ปะให้พดย่านแต่มันไหมเจ้าในน้ำก็ออกเอาน้ำออกเองน้ำออกเองเลยจังแกง
เอามาเผื่อไว้ก็เอามาเถอะเดียว
ว้าวคุณน้อยแท้เอามาอีกว่า
ลูกกินหมดเด้
โอ้ยเอามาอีกให้เออน้ำเห็ดสิออกอยู่ที่บ่
หาน้อย
น้ำเห็ดมันออก
ใช้แป้วถั่วมาใส่ไข่ตีไข่ไปลูกไปเย็นตีเบิ้ง
โมงบัดมันฝดจังใส่ปลาแดกมันจังบ่คาวจังใส่ปลาแดกแป้งนัวบัดฝดปะไว้นี่แหละตีไม่ไข่ค่ะ
ตอนนี้ค่ะเขาก็สิกินแกงเห็ดกับทอดไข่เดี๋ยวมากินกัน
ใส่ยังแน่ทอดไข่
เอาไอ้เบิร์กตี ใส่แป้งนัวใส่ยังบุใส่แป้งนัวแล้วก็ใส่อันนี้
ไม่ยังอันนั้นเบิดเลย
โอ้
ใส่อิ้ว
น้ำซีอิ๊วเหรอ
โอ้ยจะเป็น
เบิดเลยซีอิ๊วก็ได้
โหมันเป็นอะไร
ไปเอากล่องใหม่แม่ซื้อสกัวเวลาอยู่เกิดใส่นี่แล้วเอาไว้หนึ่งเอาไว้หนึ่งมื้ออื่นเมียนไปก่อนแม่เฒ่ามาจะที่หนึ่งถามแม่เฒ่าแม่เฒ่ามาแต่ว่าเราบ่คือสิมักหนึ่งเฮ็ด
เอ้ามื้อแลงคือบ่นึ่งเลยไปเตาไว้ไผว่าเลย
เอาหนึ่งไว้ก็ได้บ่อย่ามันบ่แซ่บ
อ่ะ แม่นซะบ่
เอาจังได๋หนึ่งใหม่ๆมันคือสิแซ่บกว่าหรือว่าใดๆอ้อ
สุดแล้วแต่ <laughs> บ่ฮู้นำ
เอาตื่นเช้ามาหนึ่งขาวแล้วก็หนึ่งเฮ็ดมันก็กัน
ใส่ไปซื้อเห็ดนำอีนายเห็ดขมเห็ดเห็ดหยังเกาะเห็ดวิกนะ
เฮ็ดขมฮะ
อ่า
เฮ็ดวิกข่อยก็อยากอยู่เอามาแล้วก็มา
แม่ลอย เดี๋ยวกินไก่ดิบๆโชย
อันเฮ็ดแจ่วกะปิมันรสแซ่บแท้ๆเฮ็ดอันนะฮะมันบ่ได้เมื่อเฮ็ดอันนี้ยังอยากเมื่อเมื่อเฮาปั้นปั้นออกนี่เรื่องหยาแล้วเฮ็ด
อีอาอีโอเค
ย่างไปใส่วะ
นี่คือ
เดี๋ยวไปไว้อยู่ซ่องพักเด้อลูก
เจ้าก็เอาสอง
ฟดแล้วตอนนี้มีแต่สิใส่ปลาแดก มาฟดๆกันก่อน ฟดแล้วฟดแล้ว
ต้มบ่ได้ชุบเด้อย่าเห็ด
อ้าวก็ใส่ปลาแดกก่อนมามาถือกล่องให้แน่ สิเอาปลาแดกใส่นี่ ปลาแดกก็ใส่ตลอดใส่บ่เป็นกระปุกใหญ่ๆ
หืมมันไม่เท่าเป็นลุงชาตินะบ่มือเห็นปลูกมือ
เออไม่เท่าไม่เท่าเอาปลาแดกมันก็ได้ ใส่ปลาแดกก็ใส่นะใส่ข้าวเบือ
เจ้าก็เอาแต่ปลาแดกเจ้าก็บอกเอาปูแดก
ข้าวเบือต้องก็ได้ <laughs> จะว่าใหม่บางทีเอาปูแดก
เจ้าคือเอาแต่ปลาแดก Mea Loy เจ้าคือบอกเอาปูแดก
บางคนเขาใส่เลยข้าวเบือแต่ว่าเขาต้องเขาจะต้อง
บ่มีจะนางต้องอีซัง
ยังว่าแหละบ่ข่อยบ่มักใส่แบบเวลาอันต้มไปแล้วมันมันเป็นแป้งแล้วมันไข่แน่นะข่อยบ่มักมันมีข้าวมีหยังนำมันจะคือแบบของเงื่อนเหลือกินน่ะนะข่อยเลยต้องเฮ็ดแกงแล้วข่อยต้องคู่บาทดอก ต้องออกอันนี้สูตรข่อยเองสูตรสูตรสูตร Mea Loy เองเอาพ่อบัดนี้กะเอาไปต้ม
โอ้
อ่าฟังเสียงเบิ่งเสียงฝดคักๆต้มคักๆได้เฮาก็ย้านเบื่อคือการเฮือนแห่งไกลโรงหมอเนาะ
มาเดี๋ยวตอนนี้ก็จะมาทอดไข่
อ่ะจ้องใช่
กินดิบแล้วมันมีพยาธิสุกหัดหาดแล้วพยาธิแห้งหลายก็เลยต้มสุกๆ
อ่ะจองใช้เบิร์บเอาด้วย
ไม่สิทอด ทอดไปหนึ่งนาทีก็สุกเลย
โอ้ทอดไข่บ่
หนึ่งนาทีก็สุก
โอ้
เฮ็ดเฮ็ดละโงกต้องหาสิบนาทีก่อนบ่
เอามาทอดจอง
เออครึ่งชั่วโมงก็ได้
หนึ่งชั่วโมงก่อนมันจังบ่เบื่อบ่ก่อนอื่นที่พอเฮ็ดก่อนขาที่สองมันลูกเฮ็ด
ขายกัน
ให้นะนะ
ว่าขอเฮ็ดหยังก็แซ่บ
แซ่บทุกอย่างตามสิ่งต้องการ
แซ่บทุกอย่าง
ผมมีเพลงเก่งกว่าข่อยเลยเรื่องเกม
หอมบ่บ่นัด
หอมผักกระเทียม
บ่หอมบ่แกงเห็ดอีแม่
บ้า
ตักปวกออกน้ำ มันคนยันเขาเบื่อใหม่ยันมันใหม่
บอนผมมีไผเก่งกว่าข่อยเลยอยู่ในเฮือนเขาเก่ง
เก่งเรื่องใดลูก
เก่งเรื่องสนะ
โอ้ยสนะอีสัง เจ้าสนะยังแน่
สนะเบิดแนว
เบิดทุกแนวแล้วมีแต่หาย
ไม่ได้สิทอดได้สิทอด ทอดต้องทอดกันไหม
ไม่หยังบ่นัด
อยากทอด อยากทอดอยากแอบทอดไข่
ลูกอยากแอบทอดไข่ ป้าหุ่มสุมเจ้าหิวข้าวแห้งบ่สุมเจ้า
พ่อ เราอยาก ทอดไข่ ไข่ลูกก็อยากทอดตีลูกได้แต่ต้มไข่ขัวไข่ไม่ทอดไข่
เออมันติดหมอไว้เลย
ไม่ได้ถ่ายคลิปเอาเลยนะ
เบิบบ่มาหุ่มน้ำเขาบ่ปบไปใช้ <laughs> อายมันบ่อยากเข้ากล้อง
ระยะดัง
<laughs> ยังได้
ระยะหมูแล้วหัว
บ่เป็นหยังดอกส่องป้ามีผู้ติดตาม
ตอนหมูเราเบิ่งระยะหมูเราหัวควันบริเวณบริเวณทั้งสองอย่าง
สองล้านคนหนึ่ง มีมีสองล้านคนมันบ่อันหมู่เจ้าบ่เห็นดอกเซ็ต
หมูข่อยกระเบิ่งคือการเขาเพอบี้
เซ็ต
หน้าตาบ่ดีแต่รสชาติโอ้
เออข่อยสิเขียนชื่อช่องให้เด้อแล้วเจ้าให้ทัฟเฟอร์บี้ไปกดไลค์กดติดตามเด้อ
หน้าตาบ่แซ่บแต่รสชาติสุดยอดเอาเฮ็ดซะเฮ็ดซะ
อืมโอ้ยคนไปคนมาหมุนซะแล้วบ่เนาะ
ไม่เสื้อเบิ่งเด้อ
แอบต้มเห็ดโอ้ย
เอาเอา
มาแล้วลูก
โอ้ยจะแม่นคือ
มันยังบ่ทันได้สุกอันนี้น่ะก็ไม่ได้
โอ้ยทางนี้ก็อยากแอบต้มเห็ด
ไม่ลอยข่อยข่อยต้มเห็ดเด้อมันมันยังบ่ทันได้สุกน่าจะเบื่อแน่นอน
เอาต้มต้ม อืม
กินไข่
ค่ะ ต้องต้มโดนๆต้องต้มของชั่วโมง
มันใหม่ดิฮะ
เออมันใหม่แล้ววะนัดอิส
เกือบชั่วโมงก็ห้าสิบเก้านาทีเป็นบ่ Mea Loy
บ่ไปเอาละมาเอาจานมาให้น้อง
ก็ต้มโดนๆแหละ
โอ้ยจะแม่นสุคัก
และ
พูดทางนี้ก็ต้มเห็ดคนเด้อท่าบีบีเด้อ
เบิบเอามาให้เอาไอ้เบิบดิน้องหรือไอ้เบิบโอ้ยไอ้เบิบถ้าตัวใดติดเลยก็เอาออก
ยังยังเจ้าบ่ทันได้ถ้วยค่ะ สุมเจ้าสิกินก่อนบ่หรือสิ
ไอ้เบิบก็ได้เข้ากล้องสักที
ไปกินพวกแกงเฮ็ดตีฝากไปใส่
เขาต้องการเอาออกเขาต้องการเอาออกกันแล้วเขาต้องการเอาออกให้ได้
กินพร้อมแกงเห็ดบ่ ปลาตก <laughs> สภาพทอดไข่กะงามอยู่งามอยู่งามอยู่
โอ้รสชาติลองชิมเบิ่งครับบ่นะเป็นไง
คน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 อร่อย
น่าเป็นโปร
นี่ดูซิมดูเลยซิมเห็นกับตาเลยบ่ไม่บอกสื่อได้เด็กน้องไม่ได้เลย
อันหยังเจ้าเห็นหยัง
ซิมไข่
ซีมไข่ซีมไปซีมมาก็อิ่มและสองไอ้น้องหรือว่ากินก่อนบ่บีบีคือสิหิวข้าวแล้วแห้งไข่เอากระโตกมาเบิ่งไปไปไปเอากระโตกมามาใส่ไป
กินก่อน หยำ
กระโตกมาใส่กินก่อนก็ได้
โอ้ยปลาไปหนึ่งกินเดียว
เออเปล่า
ใครสิกินก่อนก็กินเด้อใครสิถ่าแกงเห็ดก็ถ่า
เขาเป็นผู้ที่
หรือว่ากินทั้งแกงเห็ดกินทั้งทอดไข่ก็ได้เอากินแล้วไหมถ้าบีบีบ่อยากวะ
อยู่ในเฮือข่อยเป็นผู้ที่หนึ่งได้อะ
อืม
เรียกหัวเรียกหัวเรียกหัว
ตัดภาพมาที่แกงเห็ด
เรียกหัว เรียกหัวของลิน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 อันนี้ซองไอ้เบิร์บ
มันไพ่มาที่บ่ลอย
เย้ลูกเรียกหัวของลินอันนี้ของมัง
ไม่หยัง
เก็บทอดบ่กินบ่เก็บทอดขายที่เฮ็ดบ่
ตอนนี้กาเฮ็ดฝดแล้ว
ฝดดนแล้วมีแต่อันซีมเบิ่งเมื่อกี้นี่ตื่มปลาแดกหน่อยหนึ่งนี่ใส่ผักอีตูผักอีตูบ่อยากงามปานใดผักอีตูหมดแดงไฟขึ้นรถขี้ล่ายใส่ผักอีตู
หมดแดงไฟพูดสวน
ปุ๊บ อืมอันนี้ก็สำเร็จแต่น้ำมันเหลืองเห็ดขาวค่ะมันมันออกเหลืองเป็นน้ำเลยตักบ่ได้ดอกถอกเอาซะอ่าเอาได้โทษ
มันปานไข่เป็ด
มันไหม
มันปานไข่ต้มนก
เรา
ไข่นก
มันไหม
ไข่ต้มนกกระทาโอ้ยอีเบิบจะจับ
บอมันไหมนี่จะเพิ่มนี่กัน
โอ
แม่ลืมค้นไปไปกินบัดนี้
พร้อมกันเลยดีกว่า ไปเลยครับท่านผู้ชม Let's go
เอาลาเลยไหมลาท่านผู้ชมเลยไหม
คลิปสำหรับคลิปนี้ก็เบิดไปแล้วอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์
เบิบอาย
กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เด้อ บ๊ายบาย
ติดตามช่องใดบอกแน่
ติดตามช่อง Mea Loy แม่ลอยทั้งลุม เขียนว่าติดตาม
เออเอาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย